ย ว้าย โอ้ยพี่ไม้ มันนึกชื่อหนูก่อน นะ เดี๋ยวเราซูมให้ดู
น้ำอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าดาว TikTok ตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
น้องนี่ไงพลอย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ยายปอน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะไปทำบุญที่วัดหลวงตามหาบัวที่จังหวัดกาญจนบุรีอันนี้เป็นทริปแบบงานไฟไหม้มากใช่ไหมคุณ
ฉุกเฉินสุดก็คือแต่งตัวแทบไม่ทันค่ะ
คือแต่งตัวไวมากแต่ทริปเนี้ยก็คือจะเป็นทริปที่แบบไปกับเพื่อนสาวเดี๋ยวจะไปรับน้องอีกคนนึงแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อผักที่ตลาดเลยนะ
อ่ะ ตลาดเราจะไปกันที่ตลาดอินเตอร์มาร์ทนะคะเพราะว่ามันขายส่งไงประเด็นอะ
หรือ เรียกสั้นๆว่าตลาด
ตลาดแอร์
แอร์นะคะ
เมื่อก่อนเคยติดแอร์แต่ตอนนี้ไม่ติดแล้ว
อยู่ที่ปทุม ก็เดี๋ยวเราไปที่ตลาดไปซื้อของก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับน้องโอเคเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะทุกคน
ภารกิจรับเพื่อนค่ะงงมากทางไหน ไหน
คนสวยยังล่ะ
ไม่กูยังไม่
ไหนเลยพลอยไม่เห็นเจอเลยเนี่ยอ๋อยืนได้ไงยืนต่อแหอยู่ตรงนั้นไง
ไหนวะ ไม่เห็นไงคนที่มันบอกคนที่สวยๆไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีบนโลกใบนี้คนที่สวยอยู่ในรถแล้ว2 คน
จบ
โอเคแค่นี้
ถ่ายรูปทำไมอ่ะ เท่าไหร่คะน้อง เท่าไหร่คะ
ดีพี่มาสวัสดีอะไรคุณอ่ะ
1,500หรือเปล่า เอ้า
เอาอีพลอย
พี่มาแทนคุณไปไหนอ่ะ
อุ๊ย
แต่คุณไม่มาเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยจังอ่ะ
โอ้ยพี่มา ก็พี่บอกเรียบร้อยไป
แนะนำตัวหน่อยนี้ชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ
วันนี้เราจะไปทริปด้วยกันนะน้องพลอย
มัสยิดไหนเนี่ย ก็ยายปอนไปมัสยิด
ล่าสุดหลอกว่าจะไปมัสยิดไม่เขาจะไปล้างป่าช้ากันวันนี้
รับป่าช้า
ทำบุญแบบว่ายิ่งใหญ่สุดๆใช่กู้ภัยหล่อนะ
แต่กู้ภัยเหรอ สมาคมไหนน่ะ
สมาคมเมียหลวง
สมาคมเมียหลวงเนาะ
สมาคมเมียจ๋า
โอเคงั้นเดี๋ยว
ในบอกแทนคุณมาเนี่ย
เราเดินทางไปก่อนนะคะ นี่ค่ะหน้าวัดเขาก็ก่อนที่จะเข้าไปเขาก็จะมีร้านขายพวกผลไม้แล้วก็ของที่จะไปทำบุญข้างใน พลอย ซื้อไหมทำบุญเลย
ถ้าเป็นซื้อของเอาแตงโม2 ถุง ถ้าเอาไปเองก็6 ถุง 500นะคะ 6 ถุง 500
เท่าไหร่นะ
6 ถุง 500
6 ถุง 500ใช่ปะ แล้วเขา คือพี่มีรถบริการเข้าไปให้ด้วยใช่ไหมคะ
ร้อนมาก
อ๋อ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะกวางตุ้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อของก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดู เฮ้ยแตงกวาเลยอ๋อแตงกวาเราอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่ะแตงกวาเรามีอยู่แล้ว
แตงกวาเรามีแล้ว
ใช่
อันนี้เราจะขับรถเข้าไปเองนะแต่จริงๆเขามีบริการเอารถ ขับพาเราเข้าไปด้วยก็จะเข้าอีกประมาณ1 กิโลใช่ไหมลูก
คนเยอะไหมคะจะถาม
เออจะถามคนเยอะวันนี้คนเยอะไหมคะพี่
ไม่เยอะค่ะวันนี้เงียบ
วันนี้เงียบใช่ไหม
น้องหิวมากน้องก็จะปิดรถ
โอ้เนี่ย
ขวิดรถ จริงเหรอ
เออจริงๆน้องแย่งกัน
แล้วเราต้องทำไงถ้าเกิดเวลาโดนขวิดรถ
หรือว่าเราจะไปรถใหญ่
ต้องจอดเฉยๆใช่ไหมหรือยังไง
อย่าจอดดีกว่า
อ๋อคือขับไปเลยเหรอคะ
ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็โยนไกลๆรถค่ะพี่
จอดไม่ได้ใช่ไหมคะ
จอดไม่ได้อะจอดน้องก็จะลุมพี่ก็จะไปไหนไม่ได้เลย
อ้าวปอนเอาไง
ไปรถเขาเหอะพี่
ถ้าพี่จอดพี่ก็จะไปไหนไม่ได้เลย
ข้าวโพด อันนี้มันหวาน
ทำไมเราไม่เอาไปพันหนึ่งเราได้เพิ่มอีกตั้ง2 ถุงนะ
นี่เยอะแล้วนะปอนหวานหวานแบบผลไม้
อันนี้น้องทานหรือว่าทานเองคะ
อยากกินเอง สรุปอยากกินเอง
น้องๆเยอะค่ะข้างใน เออ
ข้าวโพดไหมลูก
เอาอะไรนะ
ข้าวโพดเอาไหมพ่อ
ข้าวโพดเพิ่มไหมล่ะเขาว่าน้องชอบกินข้าวโพด ข้าวโพด
เอาไป
พลอย
ค่ะพี่ปอนยายปอนถ่ายอะไร
เออไม่ถ่ายคอนเทนต์อยู่พลอยห้ามคุยกับผู้นะ
ไม่ได้คุย
สวยสวย
พี่ทำงานโทรมา
อ๋อเหรอเออพลอยช่วยพี่ไม้เลือกดิเอาอะไรมั่ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครบแล้วใช่ปะ
พี่ไม่เอามันเลย
อ่ะเดี๋ยวเราขนของขึ้นหลังรถแล้วก็เราจะไปรถกระบะที่นี่ก็คือซื้อครบ 1,000 บาทก็สามารถขึ้นรถกระบะได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อครบ 1,500 ก็จะเป็นรถที่เอา ผลไม้ขึ้นรถแล้วก็ให้น้องได้เลยก็จะมีแบบว่าที่คุมหลังคาด้วย พอไหมน้องพลอยพอไหมคุณไมค์
พร้อมมากค่ะ
โอเคปะ
ร้อนมากด้วย
เดี๋ยวรอพี่เขาขึ้นรถก่อน นี่
มันไม่
คุณป้าเขาแถมให้ด้วย ให้ดู
เฮ้ยดีพอเราจะเข้าปุ๊บล่มเลย
ร่มเลยเนาะตอนแรกร้อนนี่อันนี้คือรถถ้าซื้อครบ 1,500จะมีรถแบบนี้
ล่มเลย เทวดาเห็นใจอะนะ เทวดาเห็นใจ
เที่ยวได้เห็นใจปะ
พอขึ้นมาก่อนเลยพ่อมันเพิ่งดึงมีเก้าอี้อีกไหมคะ รถสูงมากจะขึ้นได้ปะ
แม่ก้าวขึ้นไปไม่ได้ไง
แม่ปอน
แต่จะบอกว่าแปลกเนอะคือตอนแรกร้อนมากแดดโคตรแรงเลยอะ
พอจะเข้าไปเปิด
เออ
บอกแล้วเป็น
พอเข้ามาปุ๊บ
ไม่ก็บอกแล้วว่าเป็นเพราะสวย
เป็นเพราะสวยก็เลยเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเห็นใจเนาะ
ด้านหน้าด้วย
เออ
คนที่ถูกหลอก
ขอชูมือขอให้ชูมือ
ขอให้ชูมือขึ้นถ้ามีสัตว์มาให้ชูมือขึ้น
เออถ้ามีสัตว์มาให้ชูมือขึ้นนะ
อันนี้ลูกอ่ะโอ้ยน่าสงสารจังเลย
แล้วทำไมพี่มาถึงไม่นี่กันนะทุกคนช่วยหนู
เยอะๆเลยลูกโอเค
เอา
ด้วย
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะ นี่หมูตัวเล็กๆ
ลูกหมูลูกหมู
อุ้ยนี่ไง อันนี้ลูกหมู
ใจเย็นลูกเดี๋ยวแม่หยิบให้แม่หยิบให้ครับ
อ่ะ
ครับ
เออโอเค
ข้าวโพดลูกข้าวโพดอย่างค่ะ
แล้ว
โอ้เห็นไหมหิวกันแล้วเด็กๆ
นะคะโอ้ยขอโทษ
แป๊บนึงนะ โอ้โหน้องหิวนะดูแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะ
โอ้ยอ้าไปถุงเลยโอ้ยพลอยไม่ได้โยนถุงพลาสติก
ไม่ได้นะ โอ้ยน้องเต็มเลย ว้าย
ร้อน
ไม่ได้กิน
วุ่นวายเวอร์ เดี๋ยวแม่หยิบให้มัน
โอ้ย โอ้ย
พี่ ช่วยหนูด้วย
อุ๊ยโดนล้มแล้วลูก
นี่แป๊บนึงนะลูกนะ อุ้ย
พี่มันตัวใหญ่มาก
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะ
นางไม่ชอบกินข้าวโพดเหรอ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะ
ยายปอนช่วยหนูด้วย
พอเอง
น้องไม่เอาน้องไม่เอากวาง อีไก่คอยอะไร โอ้ยพอ แล้วหนูป้องไม่นางชอบกินผักบุ้งมาก
ไม่มา
อ๋อน้องชอบกินผักบุ้งเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้พอตัวนี้
ได้ยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยพี่ไม้ มันนึกชื่อหนูก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเด็กๆแป๊บนึงนะ เออนั่นแหละพลอยเอาแล้วมึงให้ใครกิน
อันนี้ จู
พลอยมึงให้ใครล่ะ
พี่หนูโยนไม่งั้นมันหลุดมันนะโดนหัวนางป๊อกเลยอะ
โอ้ไม่บาปกันมาก ทำไมไม่กินอ่ะ ไม่หรอ
พลอยมึงต้องโยนเข้าไปดิข้างหลังอ่ะเออให้น้องได้กิน
โอ้ไม่กินข้าวโพดเอ้ยไม่กินข้าวโพดว่ะ
ไม่ข้าวโพดจะเป็นพวกนี่ไง
กินผักใบข้าวโพดคืออะไรหมูป่าเหรอนี่ไง
เออแป๊บนึงพลอยแป๊บนึงเทลงไปข้างล่างเออ
ยาย เยอะมาก
ว้าว
เยอะมากเลยอ่ะ
ดูกวางมองกระดิ่ง
อ๋อเนี่ยพวกหมู เออนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่งเทนะบอกซ้ายมือข้างหน้าดาว TikTok
เอาเหรอถ่าย
นี่นี่นี่
คนไหนคนนี้เหรอ
อุ้ย
นี่เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะ คนไหน
ตัวไหนคะ
ให้คนต้นไม้เหรอ
อ๋อนะ
เราก็เดินลงไปปะล่ะอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนอะไรอ่ะ
นั่นไงเห็นหุ่มปะ เดี๋ยวเราซูมให้ดู
น้ำอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าดาว TikTok ตอนเนี้ย
เฮ้ยปอนน้องอะไรอ่ะแม่
อะไรนะ
เยี่ยวมาน่ะเยี่ยวมัน ไปเล่นสงกรานต์นะลูกนี่มันไม่เห็นมันฉี่แล้วมันรถหางมันก็สะบัด วัวมาจูบ
เอาพลอยมึงได้เดี๋ยวมึงไม่ให้เลยอ่ะ เอาพลอยให้น้องดิ เอาลูก
ไม่กิน
อ่ะมีอีก มีอีกปะ
หมดแล้วเหรอ
มีฝั่งนี้มีอีกฝั่งนี้มีอีก
ทำไมไม่ทุ่มหรอทุ่ม
เออพลอยเอาพลอยแกะถุงแตงโม มาอาหารมาเสิร์ฟแล้วเด็ก
มามัมมัมกันนะ
ๆเนื้อเต้นน่าดูนะน้องวัว
แต่เขากินยังไงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องทุ่มใช่ปะ
ดูเล่นโคลนไปดิไข่ใหญ่มาก
ต้องทุ่มใช่ไหมอ่ะ
นี่ยายปอน
พลอยแม่นี่ให้น้องอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ดูดิเขาเดินมา ข้าวโพดใช่ไหม เนี่ยเขากินข้าวโพดว้ายจะจบหน้าแม่อยู่แล้ว <laughs> จะจบหน้าแม่อยู่แล้วลูก คือ
มันตกลงไปมันเละ
จบเลยพี่ไม้
เนี่ย
ไม่แล้วคือพลอยนะประเด็นนะพวกเขาก็เนี่ยเทไว้อยู่ตรงเนี้ย ไม่เทให้น้องน้องก็จะจูบหน้ากูอยู่แล้วเมื่อกี้
พอนี่พอเทบ้างหน้าเกมเทเกมเท
เออเทวันนี้ไงน้องนี่ไง นี่ไงน้อง
น้องอะไรอ่ะ
น้องนี่ไงพลอยเนี่ย
ยายปอน
เอาสิให้น้องกวางสิพลอย
อุ้ยหมูน่ารัก นี่พลอยมึงทุ่มแคนตาลูป
พลอยเออพลอยทุ่มแคนตาลูปให้น้องดิ
หมูอะแล้วแกก็โดนหัววัวไปแล้ว
เองนะลูกไม่แตกอ่ะ
ยังไม่หมดเนี่ยหนูรู้สึกแบบว่าเห็นใจรถพี่ไงประเด็นอะเลอะหมดเลยเดี๋ยวเอาผ้ามาช่วยเช็ด
แล้วมันไม่เป็นเรื่องธรรมชาติ
เยอะเนาะสัตว์เยอะเนาะ นี่
อยู่แล้ว
น้องหิวละ เนี่ยลูกหมูมา นี่
วันก็
นะหนูว่าคนน่าจะมาทำบุญเยอะ
เขาจะให้หัวมั่ง
เอามันหวานให้
มา <laughs> อย่าขวิดนะลูกนะ
อุ้ยพลอยสวยมากพลอยสวยมาก
อุ้ยมา
แล้วไงต่อคือกดอันนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะพี่อุ้ยหนูก็พี่ถ่ายตอนรีบกด
อ๋อใช่
ทำไมเรากินจนเยอะแล้วไงลูกนะ
วีตัวนี้น่ารักจังเลย
เจ็บหางสะบัดใส่
เมื่อกี้ได้ข่าวโดนชิ
อุ้ยพลอยขึ้น
ไม่ใช่ไม่เป็นไรน้องเขาตกใจน้องเขาตกใจ
ตัวเล็กโอเค แต่หนูขึ้นแล้ว
โอ้ย
อย่าตกใจน้องเขาตกใจ น้องเขาตกใจแต่รถพี่อะเป็นไงมั้งเรียกประกันหรือเปล่า
ข้างหน้าบุกอยู่
เอาไอเนี้ยแตงโมแตงโม
ยังไม่หมดนะ
ตอนนี่มาดูนี่มาดูนี่ถ่ายถือกล้องมาอันดูนะ
สัตว์ยังมีน่าจะมีนู่น
เดี๋ยวโดนขวิดเดี๋ยวโดนขวิดเดี๋ยวร้อง
ปึ้ งเรียบร้อยสนุก
หนูน้องผอมเลยอ่ะ
อันนี้เดินนะคันเห็นปะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตรงจุดเขาเรียกว่า
เขาไม่ผอมนะ
เดี๋ยวคอยดูขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขวิดร้องอีก
ตรงจุด แต่ว่าขายังกำไม่ถึงเรา
อันนี้ต้องแบบว่าให้มันแตกใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ แค่นี้ก็แตกแล้ว ใช่
นี่เห็นนะ
โอ้ปอนกินอะไรอ่ะอุ้ยมัน
ชื่อร้านอะไรคะพี่
น้องโซดาค่ะ
น้องโซดาอยู่ข้างหน้าเลยนะมองพี่ดีนะ
น้องโซดาไม่อยู่
นี่พี่เขามีบริการแบบรถพาเข้ามานู่นนี่นั่น
บุฟเฟ่ไปอีกแล้ว
นี่ดูน้อง
อันนี้น้องแพ
เงี้ยวน้องแพะ ดูดิเอาอันนี้น้องแพะหน่อย เอาฉี่แล้วน้องฉี่แล้ว เอาไหมลูก กินไหม
ถือไว้ลูกเขาจะแทะถือไว้นะ โอ๊ย
โอ้มันใหญ่ไปแน่เลยอ่ะ
ไม่ถนัด กินไม่ถนัด
เฮ้ยมันใหญ่ไปอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้หวัดดีด้วยอ่ะเอาใหม่ดิ
ก็ดีนะ
กัดออกไหมลูก
กัดอ่ะหนูกัดเลยลูก
ไปแล้วบุฟเฟ่วัว
อ่ะไหมลูกนะ
โหยหิวใช่ไหม
ดูความแทะเขานะ น่ารักนี่ ดูจุกจุก
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก นี่นะเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่จุก
พลอย
หมด
ว้ายว้าย
อย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันลูก
โอเค
อย่านะ
อ่อน อู้นู่นเล่นน้ำควายเล่นน้ำ โอ้ย
นี่โต๊ะเซตนี้เริ่มมีน้องควายแล้ว
มีน้ำแล้ว
ควายไม่ขึ้นเลยน่าจะกินอิ่ม
ตรงนี้สวยนะ
เฮ้ยดูดิแพะเขาก็อยู่กับ
ตรงนี้สวย
วัวเนาะ
สวย
พลอยเนี่ยพลอยโยนไปให้น้องๆด้วยดิ
กวางเยอะเนาะแต่ไม่ออกมา
ใช่ ลูกอะ เออกินอ่ะ
สวยด้วย
เออน้องแพะเขาชอบกินอันเนี้ยกินง่ายถ้าเป็นใหญ่ๆมันจะแทะน้องเขาจะแทะยากนิดนึง
ฝั่งนู้นหมดแล้วกูให้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่ะลูกอ่ะ เอากิน กินเยอะๆลูก
มาแล้วไฟมาแล้วไฟ
มาแล้วน้องควายมาแล้ว น้องควายมาแล้ว เอาพลอยเอาพลอยขึ้นมาลูกพลอย
พลอยขึ้นมาแล้ว
พลอยขึ้นมาเร็วพลอย
พลอยไปเล่นว่ายน้ำทำไม
บูลลี่ปะ
ฝนจะตกแล้ว
มูลี่ไหม
บุรี
เพื่อนหนูเอง
อุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
อันนี้เราถึงวัดยัง
ไม่ต้องกลัวมันไปน้ำนะคะ
ไม่รู้อ่ะ เอาลูกอ่ะ แหมกินฉ่ำเลยนะตัวนี้จำได้
ตอนนี้จำได้
ตัวนี้จำได้ มาลูกมานี่ความดูความที่เขาเดินขึ้นมานะ feel แบบตัวพ่อตัวแม่มากค่อยๆเดินขึ้นมา
แต่งน้ำอ่ะแบบ แบบเซ็กซี่สุด
พลอยโยนไอ้นี่ดิให้น้องด้วย พลอยแตงโมอย่าเพิ่งเอาแตงโมมาทุ่มหน่อยดิ
มาแล้วพลอยขึ้นมาแล้วพลอยขึ้นมาแล้ว
พลอยแตงโมมา พลอยหยิบแตงโมให้พี่พี่ทุ่มก่อนมา เดี๋ยวพี่ทุ่มก่อน แต่ตัวเนี้ย น่าจะโหดอยู่นะ อ๋อเนี่ยเขาต้อง
ได้เลยลูก
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวทุ่มเอานี้ให้นะเดี๋ยวทุ่มให้
ไม่มีแล้วตรงเนี้ยปอน
เอามาลูกมาเดี๋ยวทุ่มนะ นั่นแหละอ่ะ อย่าดราม่านะฉันโยนเพราะว่าต้องให้มันแตกไม่งั้นน้องกินไม่ได้
แตกใช่ เราจะปอกไงนี่ดู น่ารักเอ้า
เออโห พอให้น้องควายด้วยดิเผือกอ่ะ
ไหนควายเผือก
นี่ไงข้างหน้านี่ไง
นี่ปอนมาขับรถเข้ามาเองไม่มี
เออ
ไม่มีอะไรให้กินแล้วลูกพอหยิบมาที่ซิ
เอาพอหยิบมา
ให้น้อง ไม่ใช่ให้หยิบมา
คือเย็นมาก
แล้วน้องเขาปอกให้มาเหรอ
ฉันรู้สึกถึงความสดชื่นมากที่นี่
เอาปอก
ควายมันจะไล่ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
เช่นคน
อาทิเช่นคน
เช่นไอ้พลอย ไล่พลอย
เนี่ยควายหูตัวแบบบึกบับมาก
อย่าไล่น้องทำไมเรามากินสิลูก
อ๋อแปลว่าเวลาควายมานี้ไล่วัวไล่อะไรหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะไล่หมดเลย
เอาอ่ะดู
ความกลาง
เออเจ้าถิ่นเหรอลูก
เลียกว่า
แพะเพอะก็เจอหมดเลย
เออ
อ๋อค่อยๆ
อ๋อ กวางน่ารักอะ แต่ดูเคี้ยวยากมากเลยอ๋อนั่น
ต้องใส่หมวกสีแดงไปเลยป่ะติดอยู่ป่ะ
เมื่อกี้หนู
ผิด
ลูกค้าชวนไปกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แก <laughs> เอากินลูกอ่ะ
ไหนๆก็ไปแต่ลูกค้าเขาโอเคนี่
อ้าวเชิดอีกไม่กินอีก
ลูกค้าเขาโอเคใช่ไหมคะ
เขาโอเคเขาไม่ได้ติดใช่
ลูกค้าบอกไม่มาที่เห็นว่าเขาชวนหนูอยู่
ใช่ค่ะลูกค้าเขาโอเค ให้ขับรถมาเลยนะ 1,500
ก็แต่ควายเนื้อเต้นตลอดเลยเนาะตรงตัว
1,500 พี่ว่าไง
เอาไล่เขาอีก
ต้องกินไม่ต้องกิน
ไล่เขาอีก
1,500พี่ว่า
พี่เขาบอกไงจากอันนี้เขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่
ร้อนมากแม่มาหมดแล้ว
ขึ้นมาทีไล่ทุกตัวหมด
เก่งอยู่คนเดียว
เออ
วันนั้นก็ไล่อย่างนี้แหละแล้ววัวก็ชนรถพี่
เอาถ่ายอยู่อ่ะบอล
โหแต่รถพี่นี่หนูว่าเข้ามาก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
หลอดหายอ่ะ
เนาะ เมื่อกี้ยังขวิดเลยอ่ะ
ถึงได้แบบว่าถึงได้เอาแบบ10
นี่
ถุงนะ
คืออะไรไม่เราไม่กิน
ก็คือเป็นพื้นที่สัตว์ป่วยนี่เรายังเหลืออยู่แล้วก็โยนให้น้องนี้หน่อยๆไง
อ๋อ
เชื่อใบพลอยเนี่ยถ้าสมมติว่าเข้ากล้องเห็นนะสวยเลยอะ
สวยมาก
จริงแสงเสริงดีมากค่ะ เดี๋ยวกูจะไม่ลงด้วยสวยเกินกันซีน
ค่ะกันสี
แล้วมาครั้งแรกเป็นไงมั่งคิด
อันไหนคือวัด ดี
แล้วถ้ามีโอกาสรอบหน้า
ตอนแรกแอบกลัว
ตอนแรกกลัว
แอบกลัวว่าแบบ กลัวโดนขวิด
แต่ก็ขวิดอยู่นะ
ฮะ
ก็น้องก็ขวิดอยู่นะ
ไม่ขวิดรถไง
เห็นบ้าล่าเมื่อกี้ยังขวิดรถกระบะเลย
ตอนแรกมันร้อนไงแต่พอมันเย็นแล้ว
ดีอากาศดีอยากให้มาสักประมาณหลัง3 โมงอ่ะดีทุกคน
แต่ถ้าเกิดอยู่ไกลก็ต้องหาที่พักเอา
ถ้าอยู่ไกลมาใครมาไกลๆเหมือนเราหาที่พักแต่เราไม่ได้ตั้งตัวไง
ใช่ตอนล่อซื้อมากคืออยู่กับเขา
เรา one day trip เราซื้อปะน้องพลอย
ล่อซื้อค่ะ บอกกินข้าวแถวบ้านแถวบ้าน
ห้ามอะไรนะ หนูไม่แต่งหน้านะ
แต่พลอยคือแต่งหน้าอ๋อเบาๆแต่งเบา
ไม่ได้แต่งไง
โอ้
ๆเนี่ย
อุ้ยทำตอน นี่ไงทำ
เนี่ยเนี่ยผู้ชายฮิวน้องพลอยอ่ะยังไงอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้
ใช่เหรอ พลอยไปทำอะไรที่ไหนมา
ทำบุญได้บุญเลย
ได้
แล้วถ้าพลอยถ้าโอกาสรอบหน้ามาอีกมาไหม
โอ้สวยกว่านี้ล้านเท่า
มา
อ่ะพี่มายแล้วถ้ารอบหน้ามีมาอีกพี่อยากมาไหม
มาค่ะ
แต่คงมันต้องมาค้างอะเนาะ
มันก็ไปกลับได้นะปอถ้าเราไม่ได้ซีไม่ซีว่าร้อน
ถ้าเราไม่ซีเรียสกับนี่เห็นปะมีน้องอีกเดี๋ยวเราให้ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราให้น้องก่อน อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูก
จะออกแล้ว
วัด
อ๋อนี่คือเขตในวัดใช่ป่ะพี่
ใช่ค่ะอันนี้คือศาลาวัดที่มีอัฐิหลวงตาก็ยังอยู่นี่อยู่อธิษฐานได้นะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็คือกุฏิพระ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ว่าหนูม้าอยู่ใต้ถุนมันกุฏิไม่ได้มองเลย
ไม่เลยทุกคนดูหมูตรงนั้นดูดุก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 ลง
ที่นี่ลิ้นเขาจะยาวนิดนึง
ลิ้นสากด้วย
ปอบอกชอบเลยลิซ่า
เออใช่
ยายป๊า
บ้าฉันยังไม่ได้พูดนะ
ในวัดในวาโอ้ย
อ่ะลูก
บ้ามากไอ้พลอยมึงอ่ะ
โอ้โห <laughs> พิสูจจะโดนแล้วนะคะตอนนี้ เด็กๆ bye bye นะนี่เราให้มาระยะทางค่อนข้างไกลมากมีหมูมีอะไรแต่ว่าวันนี้ไม่เจอน้องม้าเลยอ่ะอยากเจอน้องม้า เนี่ยก็หมดละ
ม้าอยู่นู่นพี่
พวกเราก็ให้อาหารน้องๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางเข้าไปใช้เวลาประมาณ 35 นาที แต่เป็น 35 นาทีที่มีคุณค่าในชีวิตมาก เราได้เห็นน้องๆและสัตว์ทุกๆตัวที่อยู่ที่นี่ เขากินกันอย่างมีความสุข ปอนอยากเรียนเชิญทุกๆคนนะคะ มีโอกาสมีเวลานะคะ ลองมาที่นี่ดูค่ะ ปอนคิดมาสักพักแล้วว่าอยากมาจนครั้งนี้มีโอกาสได้มาจริงๆ มันฮีลใจเรามากๆ อยากให้ทุกๆคนมาหาน้องๆเยอะๆนะคะ
นี่ใครที่มาถึงนะเข้าจากที่อุโมงค์เสือปุ๊บจะอยู่หลังอุโมงค์เสือเลยจะเป็นร้านนี้นะคะร้านพี่สุมีบริการขับรถพาเข้าไปข้างในให้เราด้วย นี่แล้วเปิดขายแต่กี่โมงพี่สุ
7 โมงค่ะถึง6 โมง
7 โมงถึง6 โมงเย็น
6 โมงครึ่ง
อ๋อ6 โมงครึ่งอะไรถ้าคนไม่ได้ซื้อจะมาหลัง6 โมงครึ่งได้ปะ
มาหลัง6:30ต้องเป็นลูกค้าประจำหมายถึงว่าถ้าเกิดเขามาแล้วประตูปิดอ่ะก็คือเข้าไม่ได้แต่ถ้าประตูเปิดอยู่ก็คือเข้าได้มันจะมืดไง
อ่า อ๋อเขาจะมีเวลา ตั้งแต่ 7 โมงถึง6 โมงครึ่งประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค นี่นะจ๊ะร้านพิสุสังเกตดูดีๆนะคะ จบเรียบร้อยสำหรับทริป one day trip สำหรับวันนี้ที่เราไปเที่ยวกันที่กาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกแบบสนุกอะ
คือ มีไปหลงทางอะไรอย่างงี้ด้วยนะคือกว่าจะถึงบ้านคือต้อนนี้ฟ้ามืดแล้วนะทุกคน
โอ คือไปหลงทางแบบฉ่ำมากก็ยังไงก็อยากให้ทุกๆคนติดตามเหมือนเดิมแล้วก็พบกันในคลิปหน้าถ้าคลิปนี้นะแบบคนดูเยอะๆนะเราจะได้แบบมีกำลังใจในการเดินทางไปไกลมากกว่านี้ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนมาด
ฟ้ามืดมาก อ่ะ แต่รอบหน้าขอไม่ไฟไหม้ได้ไหมให้ได้แต่งตัวอะไร
ู งานไฟไหม้ก็ดูหน้าสิหน้าฉันไม่แต่งตัวไม่แต่งแต่ว่ายังไง ผมลอนฉ่ำ
ผมร้อนตั้งแต่เมื่อคืนค่ะอย่าว่าฉัน
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะฝากช่องยายปอน on tour ด้วยนะคะทุกๆคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ